สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ไก่ที่ เขาออกตีแสนตีล้านได้ มันมีองค์ประกอบอะไร แล้วมันตียังไงไก่เขาถึงออกตีแสนตีล้านได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆคงจะได้ยินว่ามันก็ต้องตีแพ้ไก่เร็วอยู่แล้วใช่ไหมครับ ชนะอันก็หน่อย ชนะอันแรก แล้วทำไมมันถึงตีชนะเร็วขนาดนั้น เพื่อนๆสังเกตนะครับ ไก่ที่จะออกตีแสนตีล้านได้นะครับ เขาตีนะครับ บางตัวนะครับ แข้งดีนะครับ สังเกตนะว่าทำไมไก่เราแข้งดีแล้วทำไมมันจะตีแสนตีล้านไม่ได้นะครับ มันมีองค์ประกอบยังไง ไก่แข้งดีนะครับ เบอร์แข้งตีเจ็บจริงตีแรงจริงนะครับ ไก่บางตัวนะครับ แต่ว่าแทงไม่ลึกครับ แทงไม่ลึกคือยังไง ไก่บางตัวเห็นไหมครับ มันตีแรงนะครับ แต่ว่าตอมันแทงไปไม่สุดตอครับ แบบว่ามันโดนไม่เต็มตอครับ มันโดนเฉียดเฉียดมั่ง แทงก็แทงเขี่ยๆครับ แทงไม่ลึกอะครับ ไก่ที่เขาตีแสนตีล้านได้เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาแทงไปทีนะครับ มีอาการเลยนะครับ ยกแต่ละทีคือฝั่งตรงข้ามมีอาการเลยนะครับ คือไก่พวกนี้นะไก่มันก็ตีเหมือนไก่แหละครับ ไก่มันก็ตีเหมือนกันหมดแหละครับ มันก็บินแข้ง ตีเจ็บ แต่ว่าแทงไม่ลึก อันนี้ก็เยอะครับ เนี่ยครับ หลักๆก็ที่ มันมีได้ก็เนี่ยเรื่องของการแทงลึกนะครับ แล้วก็เรื่องจิตใจนี่มันต้องมีอยู่แล้วครับ ไก่ที่จะออกชนได้เรื่องจิตใจ ไอ้ไก่ที่ตีชนะอันก็หน่อยชนะอันหนึ่งอ่ะ อันนั้นคือไก่แบบ ชนะหลายรอบนะครับ ชนะมาแบบสัก 2-3 รอบ คือว่าไก่แบบนั้นนะครับ คือไก่แทงลึกครับ แต่ไก่บางตัวนะครับ บินไม่มีเสียงนะครับ ยกทีดังปุ๊ปุ๊ปุ๊แต่ว่ามีอาการครับ คือไก่แบบนี้คือมันใช้ตอดีครับ บินไม่มีเสียงครับ แต่ว่ามันแทงครับ ส่วนไก่บางตัวตีแรงจริงครับ บินนี่เสียงแบบน่ากลัวเลยครับ ยังกับฟ้าผ่าบินที แต่ว่า ตีไม่มีอาการนะครับ ตีคู่ต่อสู้แบบว่า แผลไม่เกิดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเรื่องความแม่นครับ ไก่นะครับ ถ้าสมมุติตี10ทีนะครับ ตี10ทีนะครับ ถ้าพลาดสัก 2-3 ทีอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าตี10ทีพลาดไปสัก5ที แบบนี้ก็ไม่ไหวครับ การบิน ทำคู่ต่อสู้ทีนี่คือว่ามันต้องใช้กำลังเยอะนะครับ กำลังปีกอะครับ ถ้ายกไปแล้ว ไม่โดนเป้า ก็ยกไปเสียแรงเปล่าครับ ดูให้ดีนะครับ เรื่องความแม่นกับเรื่องแทงลึกเนี่ยครับ สังเกตดีๆนะครับ ถ้ามันบินนะครับ ถ้าบิน10ทีพลาดไปแล้ว 2-3 ที อันนี้ยังพอให้อภัยได้ครับ ถ้าบิน10ทีพลาดไปแล้ว5อย่างนี้คือ ไม่ผ่านครับ มันก็คงไปตีล้านไม่ได้ครับ สังเกตนะครับ ดูคลิปนะครับ ไก่ที่ตีแสนตีล้านนะครับ เขายกคือว่าเป็นโดนนะครับ ไม่มีส่วนมากจะพลาดคือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็แทงลึก แล้วก็เรื่องจิตใจเนี่ยนะครับ องค์ประกอบสำหรับผมนะ ผมคิดว่า หลักๆมันก็มีแค่นี้แหละครับ ไก่ จิตใจ แล้วก็เรื่องความแม่นเรื่องการแทงลึกอะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ